กรมสมเด็จพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 500 ชุดไปมอบแก่นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และนายอำเภอ 11 อำเภอ ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีมีพื้นที่ประสบอุทกภัยทุกอำเภอจำนวน 11 อำเภอ ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 60,000 ครัวเรือน โอกาสนี้ได้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ซิโนฟาร์ม เพื่อฉีดให้แก่ราษฎรกลุ่มเปราะบาง โดยมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลชัยบาดาล ให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานแก่ภิกษุสงฆ์ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสจำนวน 285 ราย